ไม่ว่าจะเจออะไรไม่ถูกกายถูกใจ สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเรา นั่นแหละ พยายามนะ ยิ่งเราปฏิบัติ ที่มันมาเกิดที่ปฏิบัติได้ ยิ่งดีเลย ถ้ามาปฏิบัติ ถ้าเราไม่สำเร็จ เชื่อเหอะ เห็นอะไรถูกใจเดี๋ยวก็หลงอีกอะนะ พระเตือนอยู่เสมอ ดี อย่าหลงดี ชั่ว อย่าหลงชั่ว ของเราไปทวนดูดีๆ นะ ดีหลงไหม ทุกข์หลงไหม ไปดูได้เลย ไปทวนดูได้เลย จงหมั่นเจริญกันนะ ฝึกกัน ธรรมะไม่ได้อยู่ที่ไหน ธรรมะคือธรรมชาตินี่แหละ ดินน้ำไฟลม เราก็เป็นธาตุของดินน้ำไฟลม ถึงเวลาเราก็ต้องคืนเขา คืนไปกับดินน้ำไฟลม นั่นเอง แต่ระหว่างนี้เราเป็นผู้อาศัยเขานาน พระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสว่า กิเลสก็ต้องรู้จักพึงอาศัยอยู่ เราก็ทำความดีให้ทั้งสองอย่าง บำเพ็ญตนสร้างบุญสร้างกุศล เพื่อจะหลุดพ้นจากกองทุกข์กิเลสตัณหาอุปาทาน ระหว่างอาศัยมันอยู่ก็ไม่โกรธมัน ไม่เกลียดมัน ไม่ทุกข์ใจน้อยใจเสียใจกับมัน แล้วก็พิจารณาอยู่กับมันไป ให้เห็นการเกิดไม่เที่ยง การแก่ไม่เที่ยง การเจ็บ การตายไม่เที่ยง เห็นเป็นธรรมดาในทุกข์ในสุข พิจารณาจนเห็นทุกอย่างนั้นเป็นธรรมดา ถ้าไม่ได้เพียรประพฤติปฏิบัติ จิตมันก็ยังเบื่อยังเซ็ง จิตใต้สำนึก มันจะคืนตัวยังไงล่ะ ภาษาโบราณเรียกว่าสติ ก็จะต้องอยู่กับเนื้อกับตัว รู้เท่าทันของกองทุกข์ คอยตามรู้ตามดูมันอยู่เลย จิตมันเผลอไปไหน จิตมันไปทำอะไร อย่าไปขวางมัน อย่าไปดึงไปทึงมัน แม้แต่นั่งสมาธิอยู่ จิตมันจะไปตรงนู้น จิตมันจะไปตรงนี้ จิตมันจะไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้ อย่าไปขวางมัน มันไปก็ปล่อยมันไป เต็มใจมันไป เราก็สมาธิต่อ นั่น คนแยกจิตได้ อ๋อ จิตเรามันมีเป็นหมื่นๆ ดวง เห็นปุ๊บมันดับปั๊บ แต่ของเราเห็นปุ๊บมันดับไม่ได้ มันยึด ได้ยินปุ๊บดับปั๊บ ของเราก็ยึดปั๊บ จมูกได้กลิ่นปุ๊บดับปั๊บ ของเรานี่ พอได้กลิ่นเหม็นอะไรปุ๊บ โอ้โห เดี๋ยวมันตะโกนใส่เลย เหม็นอะไรวะ <laughs> เออ นั่น เอาสิ นี่แหละ การปฏิบัติธรรมะ การพิจารณาธรรม